แซ่บบ่ขนมน่ะ พูน กัดได้กัดเอา แซ่บอยู่บ่แม่ใหญ่ กินหยัง กินหยัง วันนี้เดี๋ยวพ่อจะพา วันนี้เดี๋ยวพ่อจะไปหาตังค์หาตังค์ซื้ออะไรนะ
นี่หนูไม่วิ่ง
โจซื้อนมให้เพียงพิน หาเพียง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 พินชอบกินขนมไหม แซ่บบ่ แซ่บบ่นี่ขนมน่ะ หาตังค์ซื้อ หาตังค์ซื้อ
อะไรที่หนูอีวิ่ง
หาตังค์ซื้อนมให้เพียงพินวันนี้พ่อเบสจะไป ทำงานไปพินอยู่กับย่านะคะ โอเคปะ อื
อืม
มเอาจังใด อยู่กับย่าเด้อ
อืม
เออจังใดอยู่กับย่าตัวเดี๋ยวย่าย่าจะพาไปดูช้างน้อย เบิ่งอยู่ว่าช้างน้อย
แล้วยืนได้เลย
เออย่าจะพาไปดูช้างน้อย ไปเป็นอยู่กับย่านะคะ
ก็จะอยู่อยู่ได้เลย
เออย่าย่าจะพาพี่พิมไปดูช้างน้อย ช้างน้อยช้างน้อยเอา เอา
ฮ่า
<coughs> เสียผมไม่เอาเอาเอา หมูเล่งหมูเล่งหมูเล่ง โอ้ย แสบปะ
เป่า
เต่านี่แหละเต่านะ อันนี้อะไรอันนี้ใคร
จำ
ฮะแก้วอันนี้อะไรนี่
บา
พี่ให้ดี
มือ
จมูกอันนี้ล่ะ
อาบา
อันนี้ล่ะ
ยู
คิ้วอันนี้ล่ะ
บา
ตา อืม ไหนไหนฟันอยู่ไหน ว้าอันนี้ไหนฟันอ่ะแลบแลบลิ้นทำไมแลบลิ้น อยู่อ้ายจังสิจะมาแลบลิ้นว่าเป็นตาช่างเด้ เอาเอาเอาแซ่บอยู่บ่กินขนมน่ะแซ่บบ่ แซ่บบ่ อุ้ยนอนกินบ่คักพี่น้องเลยอืมกินข้าวห้องก็แล้วก็ได้เพิ่งเพิ่งกินข้าวแล้วก็กินขนมบัดนี้ วันนี้แม่นุ่นจะไปถอดเล็บ ไปถอดเล็บอยู่ในเมือง อืม พ่อเบียดอยู่กับน้องเพลงปีนะ อืมขนมเพลงปีก็แซ่บเลยอาม่ำเนี่ยพ่อพ่ออาม่ำหน่อย นัวไม่อีกทีเดียวครับ อื
เบี้ย
มขนมเพลงปีแซ่บบ่แบบแซ่บขนมเพลงปีอร่อยมากเลย ขนมหนูก็แซ่บนะ อามามาพ่อพ่อพ่อม่ำหน่อยเด้อ โอ้ยพ่อกินน้ำเลย เอ้าเหี้ยแต่บัดนี้ เอามาป้อนไหม อืม ครับป้อนพ่อไหมไหม อืม มากหลายพี่น้อง
บาอาม
หืม
บาอาม
อ้ำอ้ำอ้ำพ่ออ้ำแล้วพ่ออ้ำแล้วเพลงนี้ก็อ้ำเอามาเอาบ๊ายบายพี่ เอฟ ซี ก่อนจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ